สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้เราอยู่ที่เดอะไลท์คลินิกอีกแล้วนะคะ และวันนี้นะคะเราจะมาฉีดลิฟกรอบหน้ากันค่ะคุณผู้ชม การลิฟกรอบหน้านะคะ จะใช้โบท็อกในการลิฟนะคะ เพื่อให้ใบหน้ายกกระชับ คมขึ้นกล้องระดับ HD เลยค่ะ การฉีดแบบนี้นะคะ คุณหมอก็จะฉีดเป็นแบบตุ่มๆนะคะคุณผู้ชมเพื่อให้ตัวยาเนี่ยเขากระจายตัวยาแล้วก็ทำให้ใบหน้าเรายกขึ้นนะคะ หลังฉีดเราไม่ต้องพักฟื้นนะคะ แล้วก็ไอ้ที่เป็นตุ่มๆเนี่ยเดี๋ยวประมาณ 15-20 นาทีนะคะ ก็จะยุบเป็นปกติค่ะ การฉีดแบบนี้นะคะจะค่อนข้างปลอดภัยเพราะว่าโบท็อกเนี่ยเขาจะออกฤทธิ์ที่ชั้นผิวหนัง บริเวณกล้ามเนื้อตื้นๆนะคะคุณผู้ชม ผลลัพธ์เลยจะค่อนข้างชัดมากๆเลยนะคะ หลังฉีดจะเห็นผลนะคะประมาณ 7-14 วันนะคะ หน้าคุณผู้ชมจะยกขึ้น แล้วก็หน้าจะเฉี่ยวขึ้น หน้าจะขึ้นกล้องแบบอุ้ยมหัศจรรย์มากๆเลยค่ะคุณผู้ชม ใครอยากฉีดแบบนี้นะคะ สามารถมาปรึกษาคุณหมอได้เลยนะคะ เรามีทั้งของเกาหลีแล้วก็มีทั้งของอเมริกานะคะ ในราคาเพียงแค่หลักพันเท่านั้นคุณผู้ชม และที่สำคัญคือมาร์กยาชาฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยนะคะ ใครอยากปรึกษาคุณหมอทำสวยๆหรือหล่อๆแบบนี้คุณผู้ชมนะ มาที่ Thelight Clinic ได้ทั้ง 2 สาขาได้เลยนะคะ หรือ LINE @thelightclinic ทักมาได้เลยค่ะ